หน้าทอนู่นล่ะ ยังอยู่เลยตัวนะ หายไม่ยอมกัดนะ ขึ้นกระเพื่อมเลย อ๋อ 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 ติดอะไร ติดอะไร ตะข่าย ตะข่ายใคร ตะข่ายเก่าใครวะเนี่ย โอ้ย แหนี่หว่า มีขึ้นเพิ่มออกมา นี่ กอหญ้านี่ นั่นไง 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 ขึ้นลงมา ปลาอะไร ปลาช่อนหรือปลาอะไร ปลาช่อนนะ ปลาช่อน ปลาช่อนไซโล เอ้ย อีกแล้ว ทะลุกระบาลเลยเบ็ดอะ นี่ครับ ทะลุเบ็ดทะลุตาทะลุกระบาลเลยนี่ ปลาช่อนจับยากเว้ย เดี๋ยวนะ แป๊บนึงแป๊บนึง นี่ครับปลาช่อนไซโลอีกแล้ว กัดเหยื่ออะไรไม่รู้เนี่ยเหยื่อเย็ดเข้มั้งเฮ้ยเช็ดเข้ เหยื่อตี เหยื่อยางนะเหยื่อยางตีชะโดนะ ชะโดเจอปลาช่อนเราดูเบ็ดดิ เบ็ดทะลุตาเข้านี้เลย ไอ้ยาโอเคทะลุก่อนนะครับ ครับลองดูใหม่ แม่งหน้าท่อหน้ามีตัวจริงๆนะ ขยับโชว์แบบเมื่อกี้ดิได้รู้ว่าอยู่ตรงไหน
ถ้าน้ำน้อยๆกว่านี้น่าจะดี
แต่ลุงคนนั้นบอกว่าน้ำลงนั่นเนี่ย
เนี่ยนี้ขึ้นมาน้ำพอดี
เผื่อจะ เผื่อเดี๋ยวมันลงเยอะกว่านี้อีกนะเนี่ย
นี้ขึ้นมา
อ๋อ หาลงเหลี่ยมดีๆลงมากิ่งไม้ทำไมอย่างนั้นโอ้ตายเลย นั่น บอกขึ้นมาถึงดันหลุดอีก อะไร มาลองตรงนั้นอีกทีนี้มันขึ้นอยู่นะ มันไม่ยอมกัดครับมันนะมีตัวตรงนั้นอ่ะเนี่ย น้อง อะไรอ่ะ แล้วก็แม่นซุ้มจริงๆนะเราเนี่ย มีตัวขึ้นจิบอยู่ ไป หามาไปข้างหน้าครับ ครับปลาช่อน เต็มกระสอบแล้วปลาน่ะอยู่เนี่ย <laughs> โอเคครับผมไป